สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูก็มาพามานักเรียนทุกคนเนี่ยมาอยู่กันที่ทะเลนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในทะเลนะคะ ในยามเช้าหมวกพร้อมนะชุดพร้อม แต่ว่าหน้าสุดไปนิดนึงนะคะ ครูขอเติมลิปก่อนนะคะ นี่คือ โอเค สวยงามนะ นี่คือแสงดวงอาทิตย์ที่มันสาดส่องเข้ามานะคะ ที่หน้าของครูเห็นไหม นักเรียน ยามเช้าดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสดใสสวยงามเลยนะคะ ครั้งก่อนเนี่ยครูพานักเรียนไปอยู่บนดอยจุดที่หนาวที่สุดใช่ไหมคะ ครั้งก่อนโน้นครูก็พานักเรียนไปอยู่ในที่ ดาวอังคาร วันนี้ก็กลับมาโลกนี้นะคะ ก็คือกลับมา ที่ทะเลนั่นเองนะคะบรรยากาศสวยงามสดใสนะคะ ทีนี้เราก็มาฟังเพลงกันก่อนนิดนึง นะคะ ถ้าสัญญาณเน็ตดีนักเรียนก็จะได้ฟังเพลง
แต่เธอนั่นแหละเธอไม่สนและเธอไม่แคร์แต่ฉันมาเธอก็ไม่แล Hey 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 ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้มอุ้มอารมณ์มันจะชุ่มชุ่มใจของฉันมันวุ่นวายในไอจีก็เพราะมีใจแล้วยังไงดีเพราะไม่มีใครเธอก็เงียบก็ไม่รู้ทำไมเธอไม่
พอนะคะ พอแล้วนะคะไม่ฟังแล้วเพลง วันนี้ก็ เข้าสู่นะคะต่อมาก็ทักทายในเมื่อกี้นะคะทักทายกันไปเรียบร้อยแล้วก็เข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะในเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะก็คือเรื่องจดหมายเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยคลิปก่อนครูก็ได้สอนในเรื่องของการเขียนจดหมายไปแล้วใช่ไหมคะการเขียนจดหมายก็คือ พื้นฐานก่อน นะคะคลิปก่อนเนี้ยก็คือทบทวนให้แต่ว่าคลิปนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการเขียนจดหมายกิจธุระนะคะเข้าสู่การเขียนจดหมายกิจธุระนะคะสำหรับม.1 เอามาดู PowerPoint นะคะมาดูว่าจดหมายกิจธุระที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะคะจดหมายกิจธุระมันมีอะไรบ้างนะคะที่เรียนเห็นเป็นแสงแบบนี้ก็คือไม่ได้แสงอะไรนะคะเป็นแสงดวงอาทิตย์จริงๆค่ะ ที่สาดส่องเข้ามานะคะ มา เรียนมาเห็นไหมคะ ขยายก่อน ถ้าเรนนะคะมาดูว่าช่องทางการติดต่อสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากจดหมายแล้ว อาจจะมีไลน์ใช่ไหมคะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็มีไลน์กันหมดแล้วนะคะทุกบ้านเลย มี Facebook นะคะมี Facebook มีโทรศัพท์นะคะ มีอีเมลมี Twitter นะคะแล้วก็มีจดหมาย เอามาดูนะคะจดหมายกิจธุระ จดหมายกิจธุระคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะคะ นี่ก็คือ จดหมายขอความอนุเคราะห์นะคะจดหมายขอความอนุเคราะห์เป็นอย่างไรก็คือ จดหมายขอความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ จดหมายกิจธุระนะคะนี่หนึ่งนะคะก็คือจดหมายขอความอนุเคราะห์นะคะก็คือจดหมายขอความช่วยเหลือนะคะต่อมาก็คือจดหมายเชิญเป็นวิทยากรนะคะจดหมายเชิญเป็นวิทยากรก็คือ จดหมายนะเชิญผู้ทรงความรู้ในด้านต่างๆนะคะมาให้ความรู้นะคะ เอามาดูรูปแบบของจดหมายกิจธุระนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยมาดูกิจกรรมก่อนนะคะกิจกรรมช่วยกันจัดวางประกอบร่างจดหมาย อันนี้นะคะมาดูนักเรียนคิดว่าไหนน่าจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มีกี่5 1 2ใช่ไหม3 4 5 6 7 8 9 10 11นักเรียนมาดูซิว่าไหนน่าจะเป็น1กัน มาดูนะคะ1คือนี้นะคะก็คือที่อยู่นั่นเองนะคะ1คือที่อยู่2นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ2เป็นที่นะคะลำดับที่ของจดหมายนั่นเองนะคะต่อมา3เป็นวันเดือนปีนะคะ4เรื่องนะคะเรื่อง5ก็คือคำขึ้นต้นใช่ไหมคะเรียน หัวหน้าศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดนครสวรรค์อันนี้เป็น คำขึ้นต้นนะต่อมา4 6นะคะ6ก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยถ้ามีนะคะถ้ามีก็คือแนบมา ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรอันนี้เขามีนะก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยคือโครงการ ต่อมา7เป็นเนื้อหานะคะ8ก็เป็นเนื้อหาเหมือนกัน9คืออะไรก็คือ ขอแสดงความนับถือก็คือเป็นคำลงท้ายนะคะ10ก็คือชื่อนั่นเองต่อมา11ก็คือเบอร์โทรเห็นไหมมีเบอร์โทรทีนี้เรามาดูว่ามันจะอยู่ส่วนไหนนะมันจะอยู่ในลำดับแบบไหนกันบ้างเรารู้แล้วว่ามันลำดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ใช่ไหมแต่ว่ามันอยู่ตรงไหนของหน้ากระดาษกันบ้างเอามาดู ตรงนี้นะเวลาเราจะเขียนจดหมายใช่ไหมคะกระดาษ A4 1ใบเราได้มาปุ๊บเราก็ พับกลางนะคะพับไปได้กึ่งกลางเสร็จแล้วก็ นี่อันนี้นะที่อยู่จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะกึ่งกลางด้านขวามือนะคะกึ่งกลางด้านขวามือ ต่อมาตรงนี้นะอยู่ด้านซ้ายมือก็คือที่ 11/2558 ก็คือ ลำดับเลขที่ของจดหมายนะคะที่เราต้องใส่มา อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเป็นลำดับที่2ต่อมาส่วนที่3ก็คือ วันเดือนปีอยู่ตรงกลางนะคะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษต่อมา ก็คือเรื่องก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะเรื่องต่อมาคำขึ้นต้นเรียน เรียนก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะต่อมา สิ่งที่ส่งมาด้วยนักเรียนเห็นไหมว่าอยู่ตรงกันหมดเลยใช่ไหมคะที่เรื่องเรียนสิ่งที่ส่งมาด้วยนะคะ ถ้ามีนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรต่อมาส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อหานะคะเนื้อหาย่อหน้าแรก เนี่ยก็จะบอกเกี่ยวกับ ความเป็นมานะหรือว่าวัตถุประสงค์นะคะในการ เขียนจดหมายเรื่องนี้อ่ะก็บอกว่า นะโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนเห็นไหมมีความเห็นความสำคัญตืดๆว่าไป ต่อมาย่อหน้านี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เป็นเนื้อหานะคะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะคะเกี่ยวกับย่อหน้าแรกก่อนนะย่อหน้าแรกก็บอกว่าเนื่องด้วยชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติโรงเรียนนครสวรรค์จะจัดกิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ บริเวณสวนป่าแม่วงนะจังหวัดนครสวรรค์โดยมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการนี้จำนวน 200 คนโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เยาวชนเห็นความสำคัญของป่าไม้ซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติและรู้จักใช้เวลาว่างบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมดังรายละเอียดของโครงการที่แนบมาพร้อมนี้นะคะก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยนี้เวลาเราเขียนจดหมายฉบับนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็แนบโครงการเข้าไปอีกหนึ่งใบนะคะ ส่งไปให้เขานะคะก็คือสิ่งที่ส่งมาด้วยนั่นเองต่อมามาดูย่อหน้านี้เขาบอกว่าการปลูกป่าครั้งนี้ต้องใช้พันธุ์กล้าไม้เป็นจำนวนมากซึ่งส่วนหนึ่งทางชมรมได้ เพาะขึ้นเองแต่ก็ยังไม่เพียงพอฉะนั้นทางชมรมจึงใคร่ขอความอนุเคราะห์พันธุ์กล้าไม้ยืนต้นจากศูนย์เพาะกล้วยไม้เพื่อนำไปใช้ปลูกป่าในครั้งนี้และถ้าท่านอนุเคราะห์ ทางชมรมจะส่งผู้แทนมารับตามวันและเวลาที่ทางศูนย์ สะดวกซึ่งจะได้ติดต่อกับท่านทางโทรศัพท์ในภายหลังอันนี้คืออีกหนึ่งย่อหน้านะคะแสดงว่าจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายอะไรคะ จดหมายขอความอนุเคราะห์นะคะ อันนี้ ขอแสดงความนับถือนะคะเป็นคำลงท้ายอยู่ตรงกับอะไรอยู่ตรงกับวันเดือนปีนักเรียนเห็นไหมคะอยู่ตรงกับวันเดือนปีซึ่งอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษเลย ต่อมาชื่อก็ลงชื่อให้เรียบร้อยนะคะชื่อลายเซ็นของเราต่อมาก็คือเป็น เบอร์โทรนะคะทางชมรมของเขาเขาอยู่ฝั่งไหนคะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือนะคะ อันนี้นะตัวอย่างจดหมายเชิญวิทยากร อันนี้ มาดูอันนี้นะคะ อันนี้เป็นอะไรนี่คือรูปแบบนั่นเองนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นที่อยู่ผู้ส่งนะที่อยู่ผู้ส่งอยู่ฝั่ง กึ่งกลางด้านขวามือนะกึ่งกลางด้านขวามือ2ลำดับเลขที่ของจดหมายนะอยู่ฝั่ง ซ้ายมือต่อมา3วันเดือนปีวันเดือนปีเนี่ยจะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะคะต่อมาเรื่องอยู่ฝั่งซ้ายมือคำขึ้นต้นก็อยู่ฝั่งซ้ายนะสิ่งที่ส่งมาด้วยถ้ามีถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียนมาถ้ามีก็เขียนมาว่ามีอะไรแนบมาด้วยนะคะต่อมาเนื้อความย่อหน้าแรกเนี่ยจะเป็นบอกที่มาหรือว่าสาเหตุนะคะหรือว่า บอกที่มาสาเหตุว่าทำไมต้องเขียนใช่ไหมต่อมา2เนื้อความนะคะ เนื้อความที่2ก็คือบอกจุดประสงค์นะคะ ต่อมาก็คำลงท้ายแล้วก็ชื่อนามสกุลอยู่กึ่งกลางนะตรงกับวันเดือนปีแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็อยู่ฝั่งซ้ายมือเบอร์โทรศัพท์ของใครคะของเราที่อยู่ของใครคะของเรานะคะ ต่อ อันนี้นะคะจะเป็นจดหมายนะจดหมายเชิญเป็น วิทยากรนะคะจดหมายเชิญวิทยากรก็เหมือนกันค่ะ ฝั่งขวามือใช่ไหมคะฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็น อะไรคะ เป็นที่อยู่นะกึ่งกลางเนี่ยขวามือจะเป็นที่อยู่นะต่อมา2ก็คือลำดับที่ของจดหมายใช่ไหม3ก็จะเป็น วันเดือนปีนะเรื่องขอเชิญเป็นกรรมการตัดสินอ่านทำนองเสนาะ เรียนอาจารย์สุนีพระแก้ว สิ่งที่ส่งมาด้วยคือกำหนดการจัดงานวันสุนทรภู่ประจำปี 2000 พุทธศักราช 2549 นะมาดูเนื้อความย่อหน้าแรกก็บอกว่า ด้วยในโอกาสวันสุนทรภู่ประจำปีพุทธศักราช 2549 นี้ทางชมรมภาษาไทยโรงเรียนนครสวรรค์จะจัดกิจกรรมส่งเสริมภาษาไทยให้แก่นักเรียนได้แก่การอ่านทำนองเสนาะการแต่งคำประพันธ์และการตอบปัญหาวิชาการในวันที่ 26 มิถุนายน 2549 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมของโรงเรียน ดังรายละเอียดที่แนบมานี้ ชมรมภาษาไทยพิจารณาเห็นว่าท่านเป็นผู้หนึ่งที่มีความเชี่ยวชาญในการอ่านทำนองเสนาะ นี่คือเนื้อความย่อหน้าแรกต่อมา 2 จึงเรียน มาเพื่อขอเชิญท่าน เป็นกรรมการตัดสิน การอ่านทำนองเสนาะร่วมกับอาจารย์ของหมวดวิชาภาษาไทยในโรงเรียน ตามกำหนดการที่แนบ ทางชมรมภาษาไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความอนุเคราะห์จากท่านจึงขอเรียนจึงขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอแสดงความนับถือแล้วก็ลายเซ็น ชื่อจะอยู่กึ่งกลางนะแล้วก็เบอร์โทรของทางชมรมอันนี้นะคะนักเรียนก็ได้ดูไปทั้งสองรูปแบบแล้วนะคะก็คือ 1 จดหมายขอความอนุเคราะห์ 2 ก็คือจดหมายขอเชิญวิทยากรนะซึ่งเราจะต้องเขียนทั้ง2จดหมายเลยนะคะเขียนทั้ง2จดหมายนี้เลยนะคะ1ก็คือจดหมายขอความอนุเคราะห์2คือจดหมาย เชิญวิทยากรนะคะ อันนี้จะเป็นการจ่าหน้าซองนะคะการจ่าหน้าซอง ฝั่งซ้ายมือจะเป็นที่อยู่ของชื่อและที่อยู่ผู้ฝากนะคะนี่คือการจ่าหน้าซองชื่อและที่อยู่ผู้ฝากก็คือชื่อของเราชื่ออะไรนะคะบอกไปให้เรียบร้อยรายละเอียดนะคะตั้งแต่ชื่อ นะที่อยู่ แล้วก็ รหัสไปรษณีย์ของเราแล้วก็เบอร์โทรของเราด้วยนะคะแล้วก็ที่อยู่ของผู้รับจะอยู่ตรงกลางนะชื่อและที่อยู่ผู้รับจะอยู่ตรงกลางบอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะคะต่อมาก็ดวงตราไปรษณียากรนี้จะอยู่ด้าน ขวามือนะคะ มาดูการใช้ภาษานะคะในการเขียนจดหมายกิจธุระ เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบ ต่อมาก็สะกดให้ถูกต้องตามหลักการใช้ภาษานะคะเพราะว่ามันจะเป็นทางการมากเลยนะในการเขียนจดหมายกิจธุระนี้ ต่อมา ใช้คำขึ้นต้นคำสรรพนามให้เหมาะสมนะคะว่าเราเรียนถึงใครเราเชิญใครนะเราต้องการเขียนขอความอนุเคราะห์จากใครนะคะ ต่อมาพิมพ์หรือเขียนด้วยลายมือที่อ่านง่ายสะอาดและก็เรียบร้อยนะคะ ต่อมาใช้ภาษาที่ชัดเจนสุภาพกระชับนะคะ นักเรียน ดูนะเมื่อกี้ครูสอนนักเรียนไปเสร็จแล้วนะคะก็คือเลื่อนกลับไปดูได้นะรูปแบบนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง มีตั้งแต่ อะไรคะ ด้านฝั่งขวามือเราต้องเขียนอะไรก่อนที่อยู่ของเราใช่ไหมต่อมาก็คือลำดับเลขที่ของจดหมาย เช่นลำดับที่เขียนว่าที่ 13 ก็ได้นะ สมมตินะที่ 13 ทับปีนี้ปีเท่าไหร่ 2564 แล้วก็ต่อมาก็คือกึ่งกลาง กึ่งกลางเราจะเขียนอะไรคะ เขียนวันที่นะคะ วันที่เท่าไหร่ เดือนเท่าไหร่ พ.ศ. เท่าไหร่นะคะ ต่อมาก็ คืออะไร เรื่องอะไรนะคะ เรื่องอะไร เรียน คำขึ้นต้นก็คือเรียนใคร สิ่งที่แนบมาด้วย สิ่งมีไหม สิ่งที่ส่งมาด้วยนี่มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเขียน ถ้ามีก็เขียนมาว่าอะไรนะคะ ต่อมาก็เนื้อความย่อหน้าแรก เนื้อความย่อหน้าที่2แล้วก็เสร็จแล้วก็เขียนคำลงท้ายนะคะให้ตรงกับคำขึ้น ให้ตรงกับวันเดือนปีนะคะ แล้วก็ลงลายเซ็นลงรายชื่อของเราให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใส่ เบอร์โทรฝั่ง ไหนคะฝั่งซ้ายมือให้เรียบร้อยอ่ะ นะคะเลื่อนกลับไปดูได้นะคะว่าเขียนอย่างไรแล้ว แล้วก็นักเรียนเห็นภาพนี้นะคะถ้านักเรียนเห็นภาพนี้นักเรียนคิดว่า หากบ้านของนักเรียนประสบอุทกภัย นักเรียนจะเขียนจดหมายกิจธุระอย่างไร เขียนจดหมายกิจธุระอย่างไร เขียนขอเชิญวิทยากรหรือว่าขอความอนุเคราะห์ นะคะหรือว่าขอความอนุเคราะห์ นักเรียนลองเขียนดูนะคะลองเขียนส่งมาให้ครูดูนะคะ ลองเขียนส่งมาให้ครูดูว่านักเรียนเห็นภาพนี้แล้ว นักเรียนจะเขียนจดหมายขอความอนุเคราะห์หรือว่าจดหมายเชิญวิทยากรนะคะ เขียนมาให้ถูกต้องนะ แล้วก็ส่งที่ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศทะเลแบบนี้นะคะ ครูขอไปเล่นน้ำก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นครูต้องไปทากันแดดก่อนเพราะว่าตอนนี้หน้าสดมากเลยนะคะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ขอให้นักเรียนเนี่ย เปิด ค้นหาใน Google ได้นะคะว่าการเขียนจดหมายกิจธุระหรือว่าจดหมายการเขียนอาจจดหมายขอความอนุเคราะห์เขียนอย่างไร หรือว่าเลื่อนกลับไปดู นะคะวิดีโอของครูได้ด้านบนครูบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหน ฝึกเขียนนะคะ ผิดก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ว่ากัน ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรสามารถทักแชทส่วนตัวได้เสมอนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมาเรียนให้มัน ชัดเจนฝึกทำในห้องอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ